สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทำคลิปเย็นนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ เย็นนี้เขาคิดถึงคุณหรือเปล่าเขามีความกังวลใจนะคะกังวลใจเพราะว่าเดี๋ยวนี้คุณเป็นคนดูเด็ดขาดขึ้นความใจเย็นความใจดีของคุณหายไปคุณนิ่งกับเขามากๆเลยนะนิ่งจนเขารู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์และเขาเองเนี่ยอาจจะไปทำงานก่อนหน้านี้ค่ะไปทำงานแล้วก็ดูอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจคุณนะคะแต่คุณเองเนี่ยเป็นฝ่ายใส่ใจเขาตลอดนะคะก่อนหน้านี้จนทำให้เขาเคยตัวแล้วเขารู้สึกว่ามีความสุขเขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้รับและเขาดูมีคุณค่านะคะแต่ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันต่างไปคุณนิ่งคุณเงียบนะคะมันทำให้เขารู้สึกว่า เขาคิดถึงคุณจังคิดถึงคุณในเวอร์ชันที่คุณเคยแบบน่ารักกับเขาแสนดีนะคะอ่อนโยนนะคะมันทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้การละถ้าจะปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้คุณเองจะต้องแบบว่าจากเขาไปจริงๆแน่ๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเร็วๆนี้นะคะนอกจากความคิดถึงแล้วเนี่ยเรายังรู้สึกว่าเขาจะแสดงออกมากขึ้นนะคะแสดงออกถึงความใส่ใจนะคะติดต่อหามาหานะคะหรืออาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างด้วยนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ